ด้วยนะคะ
มาเลยครับข้างหน้า
มีลูกมาด้วยมีลูกมาด้วย
คนจูงซุปตาคนติดตามระดับห้าสิบล้าน
ค่ะ
ไพลินนะ
ค่ะ
คนจังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋อต้องบอกว่าคนจูงควายนี่สวยทุกคนเลยนะอาจารย์
เรามีการคัดกันโดยเครือข่าย
อ๋อค่ะ
เพราะเราต้องการขายภาพตอนนี้กำลังจีบหงฟ้าไลลาอยู่
ค่ะ นั่น
ว่าเลี้ยงควายได้แล้วน้องน้องจะดังระดับโลก
ใช่ค่ะ
นี่ดังแค่กาฬสินธุ์ยังอย่างนี้เลยไลลาบอกแต่พี่ชายอยากให้น้องดังระดับโลก
ค่ะ ดังระดับโลกต้องมาจูงควาย
ถูกต้อง
ค่ะ
มาหรือยังครับ เอากล้องกล้องฟ้าครับมาหรือยังครับกล้องฟ้า ทีมงานของบิ๊กไอครับเอาควายมาเลยครับ
เอาแล้วมีตัวเต็งด้วย
คิงคองอยู่ไหนฮะคิงคอง คิงคองเอาควายเข้าด้วยครับ มาครับคิงคองครับ
ตัวตัวตัว
แพรวาฟาร์มควายดำอยู่ไหนฮะจากแพรวาฟาร์มตัวแทนจากกาฬสินธุ์อยู่ไหนครับคิงคองมาครับ
เป็นตาฮักเป็นตาฮัก
ค่ะอยู่ไหนคะ ตอนนี้มีบ้านด้วยอยู่ด้วยนะคะ
ขุนเรือขุนเรือเอาควายเข้าสนามครับขุนเรือถูกต้องครับเอามาตอนนี้ยังไม่เห็นช้างอุดรอยู่ไหนครับช้างอุดร เอาควายเข้าสนามมาโชว์ก่อนครับตระกูลช้าง เขาจะมีช้างอุดรช้างนั้นช้างนี่
ตระกูลช้างใช่ไหมอาจารย์
อ่าตระกูลช้างคือสายช้างอุดร
ค่ะ ค่ะ
ช้างอุดรเนี่ยเป็นลูกของช้างอุทัย
ค่ะ
ช้างอุทัยเป็นลูกของดาวซีพี
ดาวซีพี
นั่นคือรุ่นของเขามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาครับอยู่ไหนครับ นี่นี่ควายเผือกตัวนี้ของใครฮะเนี่ยกฤติเดชฟาร์มเอาเข้าสนามแล้วสวยเหลือเกิน
ตัวนี้เป็นเจ้าบิ๊กมินครับเจ้าบิ๊กมินของอาจารย์บรพาครับ
เอามาฮะจูงเข้าสนามเลยครับ
ค่ะ
พี่น้องครับสุดยอดเลยตัวนี้นะครับ
บางทีก็จับไม่หมดนะควายเยอะมาก
ฝั่งขวาก็มีนะอาจารย์ควายเผือก
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้คือกองสยามครับ นี่กองสยามนะครับ
สามกอไก่วแหวนหกหนึ่งห้าสี่
นี่ครับพี่น้องครับ สวยไหม
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครรบกวนท่านย้ายรถด่วนเพราะ
นี่คือ ชนะประภานะครับชนะประภาฟาร์ม
รถท่านมาเหยียบท่อประปาตอนนี้น้ำนองเต็มบ้านของอาจารย์เขาแล้วครับ
นะครับ นี่คือเจ้า ตะวันฉาย
ค่ะ
น้ำนอง
ด่วน
นี่คือ
เต็มบ้าน
นะคะ
เจ้าตะวันฉายนะครับนี่ครับ
ของอาจารย์เขาแล้ว
ค่ะช่างประปา
เจ้าตะวันฉาย
นะครับ
กำลังจะซ่อมท่อนะ
สามก
คือเจ้าตะวันฉาย
คะ
สามกไก่วแหวนหกหนึ่งห้าสี่
ครับพี่น้องครับ
กรุงเทพมหานครรบกวนท่านไปย้ายรถให้ด้วยนะฮะ
โตโยต้านะคะ
โตโยต้าครับโตโยต้า รบกวนด้วยครับพี่น้องอยู่ไหนก็แล้วแต่ครับท่านจะเสียใจไปตลอดชีวิตท่านท่านไม่มาดูควายยักษ์ในสนาม
ค่ะยากจริง
ในวันนี้ ยักษ์จริงๆครับผมขอเวลาอีกสามนาทีฮะ
เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ
หลังจากนั้นผมจะมอบไมค์ให้แก่ไลลา
เบิ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เข้าสู่พิธีการเปิดโดยท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะท่านรองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสงนะครับ เดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านคณบดี
ค่ะ
กล่าวต้อนรับพี่น้องชาวควายทั่วประเทศก่อน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวรายงาน
ค่ะ ค่ะ
ท่านอธิการบดีผมกล่าวเปิดแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีการโชว์ควายในสนามนะครับช่วงโชว์ควายครับพี่น้องฟังผมเล็กน้อยฟังผมเล็กน้อยคนจูงที่คิดว่าสวยที่สุดหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
หรือหล่อที่สุดหนึ่งคน แล้วคนถือไม้หนึ่งหนึ่งท่านแล้วเล่าประวัติครับว่าควายตัวนี้ชื่ออะไร ประจำอยู่ที่ไหนค่ายไหนจังหวัดไหน นะครับพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรนะครับโดยเฉพาะพ่อต้องรู้ครับแล้วควายตัวนี้มีจุดเด่นยังไงเหมาะกับแม่ประเภทไหนแล้วตอนนี้น้ำเชื้อมีขายหรือยังราคาเท่าไหร่แล้วถ้าสนใจผสมจริงที่ไหนราคาเท่าไหร่เอาให้ครบ
ค่ะ
จำได้ไหมฮะ นะจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ก็ถามกันเองเพราะผมก็ลืมแล้วว่าพูดอะไร
ค่ะ พ่อชื่ออะไร
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ควายตัวนี้ชื่ออะไรมาจากค่ายไหนจังหวัดไหน
ค่ะ ค่ะ
พ่อควายตัวนี้ชื่ออะไร
ค่ะ
แม่ควายตัวนี้ชื่ออะไร
ค่ะ
ตอนนี้ ควายตัวนี้มีจุดเด่นยังไงครับอ่า
จุดเด่นอะไร ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็เหมาะกับแม่ประเภทไหนแล้วลูกเป็นยังไงตัวดังๆก็บอกได้ว่าลูกตัวดัง
ค่ะ เริ่มเยอะกว่าเดิมแล้วอาจารย์
อ่าเพิ่มไป
เพิ่มไปนะคะ
หมูหยองนะอย่าเอาไปเต้นข้างนอกเอาเข้าข้างในเวทีฮะหมูหยอง
ค่ะ
ต้อนหมูหยองเข้าสนามด่วนฮะเดี๋ยวเสียยงใจห้าพันบาท หมูหยองมาแล้วที่ควายตัวเดียวในโลกไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับ
ต่างกันตรงไหนอาจารย์
หางเขาปิดแค่ แค่อวัยวะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัวเล็กครับอายุเกือบปีแล้วตัวเล็กนิดเดียวแล้วหมูคล้ายๆหมูหยอง
ค่ะ
ควายตัวนี้บอกเลยมีคนให้เจ้าของเขาสี่ล้าน
สี่ล้านถ้าเป็นหนูขายแล้ว